สวัสดีครับวันนี้พบแค่มิวสิกเหมือนเดิมนะครับ กับช่องสไตล์มะนาวกันด้วยวันนี้นะครับ วันนี้เรามากันที่เดิมเหมือนก่อนนะครับที่ว่าเห็นวัวใครลอยอยู่ไม่รู้นะครับ วันนี้ก็เลยมาลองเล่นกันอีกสักทีนะครับว่าเป็นปือมั้งกับที่ตรงนี้ก็อาท่านอะไรครับก็มีทบตายอยู่มั้งมีทุซ่านเขาอยู่กันนะครับฟ้องทบตัวเล็กนะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปเล่นกันเลยครับอ๋อนะครับเดี๋ยวเดินกันไปข้างในนู้นนะครับมันปือมั้งมาเล่นนะครับ กับที่เดิมที่เราไปวันก่อนนะครับมีพบที่ว่าพบวัวอยู่ นะครับไม่ต้องแค่เดินนะครับเดินเรื่อยๆ กับที่ตรงนี้ก็น่าคลาดนะครับวันก่อน เห็นวัวที่เร็วนะครับวันนี้ก็มาเล่ที่ก็แล้ว ว่าพบอะไรมั่งวันนี้นะครับ ก็เมื่อเราทีมงานยังทั้งพี่นะครับก็ไม่ใช่ว่าลบลู่อะไรครับ แต่ว่าอยากไอเล่เห็นว่าวิญญาณมีจริงไหมได้แบบนี้ครับ เราเข้ามาโรงแรมในนี้ป่าเหมือนเดิมกับป่าพี่ครับ เสียงมากเขา ดังนัดเลยครับ เสียงมากก็เริ่มเขาโอนมามั่งเลยครับ เดี๋ยวเดินกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวข้าไปที่เดิมนะครับข้าไปที่เดิมที่ว่าเอ็นกันวันก่อนนะครับ เรามาเล่กันว่ามันคือมั่งเอ็นอะไรมั่งวันนี้นะครับ เสียงมากก็โหกันดังเลยครับดังรบมาแล้ว นะครับลงเล่ว่าคืนนี้พบอะไรมั่งนะครับพบเหมือนเดิมมาเอ็นวัวมาหรือว่า ยกมาเอ็นไม้นะครับ ลุ้นกันต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาในที่ที่ว่าทุกสั้นเขาอุ้ย มีเสียงอะไรไม่รู้นะครับตอนนี้ครับมีเสียงเหมือน โขอะไรสักอย่างครับ ตอนนี้ต่างคนต่างไกลหัวตัวกันหมดเลยครับ
บายโยที่
เนี่ยครับที่ตรงนี้ เด็กที่ว่าโอ้นก้อนนี่มาครับเป็นทุกสั้นเขาครับนี่ เดินสำรวจเลยรอบๆไอ้ก้อนครับ ตอนนี้มีเสียงมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้มีเสียงมาเรื่อยๆ
เฮ้ยไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยอะ
หลอนจริงบอกเลย
หลอนจริงบอกเลยไม่เคยเห็นเลย
นี่ครับ ตรงนี้เป็นสุสานเก่า สำเร็จแล้วครับตรงนี้ เดี๋ยวเดินแล้วรอบๆ คนก่อนที่เห็นกันตรงนี้ครับ ที่เห็นรู้ว่าตรงนี้ แต่วันนี้ไม่เห็น มีเสียงมารอบๆ ไปตรงนี้นะครับ มีเสียงมารอบๆ เดินไปเรื่อยๆ กับทีมงาน โอ้โห มีได้มั้ง วันนี้มากันหลายคนเลยครับ วันนี้อยากทดลองกับว่าเห็นอะไรมั่ง มาครับ ตอนนี้วิ่งกันหมดไปแล้วครับ ลงหมดไปแล้ว เฮ้ย กล้าแล้ว เฮ้ย พี่ตัง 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 วิ่งหมดแล้วตอนนี้ครับ โอ้ย วิ่งหมดแล้วครับ วิ่งอย่าวิ่ง อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง ตามกัน โอ้ วิ่งกันตัง อย่าวิ่ง โอเค โอเคครับ เดี๋ยวกันนี้ก่อน วันนี้เฮี้ยนจริงครับ เฮี้ยนจริง โอเคครับ กันนี้ก่อนครับ